จังหวัดมุกดาหาร เด็กเยาวชนออกแบบเตียงกระดาษรีไซเคิล เพื่อผู้ป่วยและผู้ยากไร้ทั่วประเทศ จังหวัดมุกดาหารน้องเชเช่ เด็กชายธีรัช พยุงธนากร เยาวชนจิตอาสา แห่งโรงเรียนนานาชาติโรสเบอรี่ ก่อตั้งแบรนด์ ReCare Bed เตียงกระดาษรีไซเคิล เพื่อผู้ป่วยและผู้ยากไร้ทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบครัวพยุงธนากรพร้อมเด็กชายธีรัช พยุงธนากร ลูกชายมาร่วมงานบุญกฐิน ที่วัดพุทธบาทภูธง บ้านตูมหวาน ตำบลโพนงาม อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร วัดบนยอดเขาภูธงพร้อมมอบเตียงกระดาษและเครื่องมือแพทย์รวม หก รายการ ให้กับรพสต.บ้านโนนป่าแดง ตำบลโพนงาม อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร โดยนางชุติมาพร ยืนยั่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบอย่างเป็นทางการ ซึ่งจุดเริ่มต้นจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ประเทศเผชิญวิกฤตขาดแคลนเตียงผู้ป่วย ภาพข่าวผู้ลำบากได้สร้างกระแสสะเทือนใจให้กับครอบครัวพยุงธนากรคุณพ่อและคุณแม่ จึงชวนลูกชายคนเล็กมาช่วยกันคิดหาทางช่วยเหลือจนเกิดแนวคิดเตียงกระดาษรีไซเคิล หลังยุคโควิดโลกเต็มไปด้วยบทเรียนแห่งความเปลี่ยนแปลง แต่ในความโกลาหลนั้น ยังมีเรื่องราวที่ทึ่งงดงามและเปี่ยมล้นด้วยแรงบันดาลใจ น้องเชเช่หรือเด็กชายธีรัชพยุงธนากร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนนานาชาติโรสเบอรี่ ผู้ใช้หัวใจและความคิดสร้างสรรค์ ก่อตั้งแบรนด์ ReCare Bed เตียงกระดาษรีไซเคิลน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อช่วยผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง และผู้ที่ลุกยาก ซึ่งเตียงกระดาษรีไซเคิล โดยนำเศษกระดาษเหลือใช้จากโรงงานของครอบครัว บริษัทอุตสาหกรรมกระดาษธนากรจำกัด มาพัฒนาเป็นเตียงราคาประหยัด รับน้ำหนักได้กว่า ร้อย กิโลกรัม ผลิตง่ายต้นทุนต่ำ สามารถรีไซเคิลได้อีก จากความคิดสู่แบรนด์ ReCare Bag จากการทดลองและพัฒนา น้องเชเช่ได้สร้างแบรนด์ของตัวเองในชื่อ ReCare Bag มาจากคำว่า Recycle Care หมายถึงการดูแลสิ่งที่เคยไร้ค่า พร้อมเปิดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รีแคร์แบ็ก ดอท คอม เพื่อเผยแพร่ผลงานและแรงบันดาลใจของเยาวชนไทยที่ชื่อว่า ความดีเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ จากแนวคิดสู่การลงมือจริง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน้องเชเช่ส่งมอบเตียง ReCare Bed แล้วกว่า หนึ่งร้อย เตียง ให้กับโรงพยาบาลสนาม หน่วยงานสาธารณสุข และหน่วยทหารตามแนวชายแดน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล โครงการ ReCare Bed ของน้องเชเช่ไม่เพียงเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์จากเยาวชน แต่ยังเป็นพลังแห่งการให้และการรักษาสิ่งแวดล้อม เตียงหนึ่งเตียงของเขาอาจดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมายของการลุกขึ้นเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง โดยน้องเชเช่กล่าวสั้นๆ ผมอยากช่วยผู้สูงอายุ และผู้ป่วยที่ต้องนอนกับพื้น เพราะลุกขึ้นยากเวลาเจ็บป่วย และอยากสร้างเตียงราคาถูกใช้งานได้จริงเพื่อให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
อันนี้ก็จะเป็นสี่อ่ะมันก็ใส่ให้มันเอ่อเรียบแบบเข้าไปกันได้
ไอเดียนี่เราเป็นคนออกแบบใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ออกแบบว่าให้โรงงานเขา
ใช่
ผลิตออกมาตามที่เรา
ต้องยาวเท่าไหร่แล้วก็ต้องแบบมีกี่ชิ้นครับเพื่อจะได้รับเอ่อน้ำหนักได้อะ
อ๋อ
อืม เห็นเห็นว่าน้องเชเช่ทำตั้งแต่ช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ครับ
การการทำเตียงกระดาษเนี่ยน้องเชเช่ทำมาแล้วหลายปี
ใช่
ถูกไหมครับ
แต่ว่าเพิ่งได้กลับมาทำตั้งแบบนาน
เพิ่งได้กลับมาทำ
ใช่
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับโทษ
เอ่อมสี่
มสี่นะครับ ก็แสดงว่าทำเป็นตั้งแต่มสองมหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็แรกก็ต้องเอ่อการความช่วยเหลือจากพ่อแม่อยู่แล้วครับแต่ว่าแรกก็จะคิดไอเดียว่าต้องการแบบอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
คือคือหลังจากที่น้องผลิตเอ่อประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย บริจาคที่ไหนบ้าง
เอ่อก็ตอนแรกๆก็ที่เอ่อโควิดก็ไปบริจาคให้แบบเอ่อคนที่ต้องแบบตอนโควิดก็คนก็ต้องเอ่อไม่สบายอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เอ่อไม่กี่เดือนที่แล้วก็ไปบริจาคให้เอ่อคนที่ไปรบสงครามมาที่แบบสู้กับไอ้กัมพูชาเนี่ย
อืม อ๋อชายแดนนั่นอืม
ครับ
ก็ช่วยคนที่แบบขาหักแล้วก็แบบลุกไม่ค่อยได้อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
อืมอืมอืมช่วยเล่าให้ฟังได้หนึ่งนะครับ เตียงกระดาษเนี่ยเอ่อไปได้ไอเดียมาจากไหนเนี่ย
เออก็คือตอนแรกผมเห็นว่า
เออเสียงดัง
คนแก่หลายคนที่แบบที่นอนอยู่บนพื้นใช่ไหมเขาก็ไม่มีเตียงแล้วถ้าเกิดขาเขาไม่ดีเขาก็จะแบบลุกแล้วก็นอนยากผมผมก็เลยอยากทำเตียงที่มันถูกแล้วโดนแล้วแบบรีไซเคิลมาเพื่อเขาจะได้เข้าเอ่อนอนบนเตียงแล้วลงมาได้ง่ายกว่านี้ไม่งั้นเขาจะลำบากตอนที่เขาต้องตื่นอะไรอย่างเงี้ยเอ่อมันมาจากเอ่อย่อยกระดาษที่มันโดนรีไซเคิลมาครับก็คือทุกอย่างก็จะเอ่อดีดีต่อเอ่อสิ่งแวดล้อมครับ
อื
ในนามของอ่าผอรพสตบ้านโนนป่าแดงนะคะตำบลงามดีจังหวัดมุกดาหารก็ขอกราบขอบคุณทางครอบครัวของน้องเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งมีความจำเป็นกับประชาชนของเราเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือชีวิตของประชาชนในชุมชนของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
นิรันดร์ชัยชุติการข่าวภาพจังหวัดมุกดาหาร พี พี News Thailand รายงาน